อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าอาจารย์อ้อกับโต๊ดพระรามสี่เจอกันแล้วจะเป็นยังไง
เรื่องมีดหมอนี่พี่อ้อตาเดียวจบ วันนี้มีอะไรมาให้ชมบ้างครับ
มีสุดยอด อันนี้สี่นิ้วนี่หายากมาก บางคนก็เรียกว่ามีดกระเทยก็มีนะ เพราะว่า
ทำไมฮะ
มันเป็นสี่นิ้ว
มันจะมีห้าเก้าสาม
อ่า แต่สี่เนี่ยไม่ค่อยมีงั้นใครมีสี่นิ้วจะถือว่าเป็นของหายากใช่
อ๋อมันเป็นกึ่ง จะมีตอกโคดพัดนะฮะ
หายากมาก
โอ้โหเฉียบมากเลยอ่ะ
ไตรมาสด้ามงาฝักงาสร้างเก้าเล่มเลขหนึ่งด้วย
หมายเลขหนึ่ง ถ้าเป็นงานอย่างเงี้ยยังไงก็หลักหมื่น
เล่มนี้เป็นแสนเจ้าของก็คือเสียดุสิตส่วนเล่มนี้จบมาแสนสองครับถ้าใครจะต่อมือสองแสนน่าจะไม่โดนนะสร้างสามเล่มหมายเลขหนึ่ง ตะกรุดทองคำตะกรุดเงิน
นี่รุ่นอะไรฮะ
มหาป่าสลาแตกครับส่วนรายการนี้เป็นปีศูนย์ธรรมดาแหละแต่ว่าเป็นเล่มแรกในชีวิตที่ผมได้มาทำให้ผมรู้จักหลวงพ่อพัฒน์ก็คือเล่มนี้เลย
ครับ
คือมีดที่ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาครับคือเล่มแรกในชีวิตเลยพลิกชะตาชีวิตผมมาจนถึงตอนนี้มีคนรู้จักผมจากมีดหมอก็คือจากเล่มนี้เลยครับเล่มแรกเลยแต่ไม่มีราคาในใจนั่นเองส่วนเล่มนี้มีเล่มเดียวเป็นมีดที่มีความพิเศษมากๆเป็นมีดต้นแบบอาจารย์เอครอบครองอยู่และแบ่งมา
โอ้ ครับ ครับ
ให้ช่างเนี่ยเขาตีแล้วเขาทำได้แค่เล่มเดียวเขาบอกว่าทำไม่ได้แล้วกลายเป็นมีดต้นแบบไปเลยนี่มีจานต้นแบบตรงนี้
ครับ ครับราคาครับ
ส่วนใหญ่แล้วในนี้จะไม่มีราคาคนที่ได้ไปแล้วเนี่ยก็จะมีความหวงแหนจะไม่เวอร์มากอะแต่ไม่ขายเล่มนี้ก็ดุสิตก็บอกว่าแสนก็ไม่โดนอันนี้ก็ไม่มีอันนี้ก็ซื้อมาก็แสนสองแล้วเนี่ย
อันนี้อันนี้ตาเป็นทองคำ
ห้าสิบสี่เล่มใช่ทองคำครับ
พี่นโมมีดหมอมีเหมือนกัน
ใช่นี่แหละนี่แหละรุ่นเดียวกันนี่แหละรวมกันแค่ห้าสิบกว่าเล่มนะครับมีตะกรุดตาเป็นเม็ดทองคำด้ามงาฝักงาด้ามไม้งิ้วดำฟ้าผ่าแบบนี้ด้วย
โอ้ยอันนี้สวยมากโอ้ยอันนี้ขนลุกอันนี้ชอบส่วนตัวแล้วดูใบมีดสิครับ
สวยมาก นะครับ ใช่ใช่
เอ้ย
ชื่อรุ่นคือพุทธานุภาพครับไม่มีการเปลี่ยนมือเลย
ฝากช่องโต๊ดพระรามสี่ด้วยนะครับนะใครที่ชื่นชอบวัตถุมงคล นะไม่ว่าจะเป็น เหรียญต่างๆ รุ่นต่างๆนะครับ แล้วก็มีดหมอเนี่ยนะครับน้องโต๊ดพระรามสี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ